แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวรถ Caterpillar D90 bulldozer ปี 2025 ที่คุณสามารถใช้สำหรับช่อง YouTube ความยาวประมาณ 800 คำพร้อมแปลเป็นภาษาไทยตามที่คุณต้องการ ไม่มีหัวข้อครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามาพูดถึงหนึ่งในรถแทรกเตอร์ตีนตะขาบระดับ high-end ที่หลายคนตั้งตารอคอย นั่นก็คือ Caterpillar D90 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นบูลโดเซอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานหนักอย่างแท้จริง ทั้งในแง่ของประสิทธิภาพความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทุกส่วน ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาของเจ้าคันนี้ครับ เริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ Caterpillar D90 ปี 2025 มาในดีไซน์ใหม่ที่ดุดันกว่าเดิม เส้นสายคมชัดและโครงสร้างที่ดูมั่นคง ตัวถังทำจากเหล็กกล้าเกรดพิเศษที่ทนทานต่อแรงกระแทกและการกัดกร่อนจากสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายได้เป็นอย่างดี หน้าตัวรถดูทันสมัยมากขึ้นมีการปรับดีไซน์ไฟหน้าใหม่เป็นแบบ LED ที่ให้ความสว่างสูงและประหยัดพลังงาน ขนาดตัวรถมีความใหญ่และยาวกว่า D8 ซึ่งเป็นรุ่นที่หลายคนคุ้นเคยมาพร้อมกับแทรกขนาดใหญ่เพื่อช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะกับพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นดินแห้งดินโคลนหรือหินก็สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างมั่นคง ในส่วนของห้องโดยสารต้องบอกเลยว่ามีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด Caterpillar ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ควบคุมมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งปรับไฟฟ้าแบบกันสะเทือน มีระบบทำความเย็นและทำความร้อนภายในเบาะเพื่อให้ใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ พวงมาลัยและจอควบคุมทั้งหมดออกแบบให้ใช้งานง่าย มีหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับระบบ Cat Command ที่ช่วยให้ควบคุมเครื่องจักรได้จากระยะไกล และยังแสดงข้อมูลสถานะเครื่องจักรแบบเรียลไทม์อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีระบบกรองเสียงและลดแรงสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสารเพื่อให้ผู้ควบคุมรู้สึกสบายแม้ต้องใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ด้านสมรรถนะของ D90 บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ เครื่องยนต์ที่ใช้เป็น Cat C27 ที่ผ่านการอัปเกรดมาเป็นเวอร์ชัน Tier 4 Final ซึ่งเป็นมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสูงสุด ให้กำลังมากถึง 950 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ช่วยให้สามารถดันดิน ปรับพื้นที่หรือทำงานหนักได้แบบสบายๆ มีระบบ Auto Shift ที่ช่วยเลือกเกียร์อัตโนมัติตามสภาพงาน และยังประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นก่อนประมาณ 10% ระบบไฮดรอลิกถูกปรับปรุงให้ตอบสนองเร็วขึ้น และแม่นยำมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ใส่มาให้แบบจัดเต็ม ทั้งระบบติดตามตำแหน่ง GPS แบบแม่นยำสูงระบบ Grade Control ที่ช่วยควบคุมระดับพื้นที่ให้เรียบเสมอกันโดยอัตโนมัติ และระบบความปลอดภัยรอบคันเช่นกล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุและระบบเตือนเมื่อเข้าใกล้พื้นที่อันตราย แล้วราคาล่ะ Caterpillar D90 ปี 2025 เปิดตัวในตลาดสหรัฐอเมริกาด้วยราคาประมาณ 3.5-4 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ 120-140 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและฟีเจอร์ที่เลือกเสริมเข้าไป สำหรับใครที่มองว่าเป็นราคาสูงก็อาจจะใช่ครับ แต่เมื่อมองจากประสิทธิภาพความทนทานและเทคโนโลยีที่ได้รับถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าโดยเฉพาะสำหรับงานโครงการขนาดใหญ่หรือธุรกิจเหมืองแร่ที่ต้องการเครื่องจักรที่ไว้ใจได้ สรุปแล้ว Caterpillar D90 ปี 2025 เป็นบูลโดเซอร์ระดับพรีเมียมที่ครบเครื่องทั้งด้านดีไซน์ ความสะดวกสบายประสิทธิภาพและเทคโนโลยีเหมาะสำหรับผู้ประกอบการหรือองค์กรที่ต้องการเครื่องจักรหนักที่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ในทุกสภาพแวดล้อม เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แสดงให้เห็นว่า Caterpillar ไม่เคยหยุดพัฒนาและยังคงเป็นผู้นำในวงการก่อสร้างและเครื่องจักรกลหนักต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ